ครับสวัสดีครับ โอ้บริยัง มาสวนหลายไปหลายไปสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย มือได้ โอกาสดีจักน้อยไปยังว่าเต ฝนทิ้งช่วงจักน้อยแล้วก็ตกก็ย่ำขึ้น โอ้ยเลยมาทำความสะอาดมันจักน้อยเนี่ย อ่ามือนี้ให้ ตัดเองบ่ได้ครับตอนนี้แห้งบ่มีแล้ว เอามาเมืองสวน สวนลุงแอด นะสวนบักพร้าวเป็นบักพร้าวน้ำหอมอายุหลายปีเท่า พ่อพ่อไปกับเจ้าของสวนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเมืองนี่มาก็บ่เป็นละปีนี้ กำลังให้ ผู้เพิ่นตัดหญ้าเจงมาดูแลให้ อันนี้สะ สะน้อยๆนี่นี่ พอได้มีจอกมีหยังมีป่าจักน้อย มื้อเช้านี่ก็ลุยนี่ยางจนอ้อมสะเลยหญ้าคาเต็มอยู่นี่ เลี้ยวไปไปได้พี่น้องเอ้ยหกคักบ่ นี่เฮายาง เสียงเครื่องตัดหญ้าก็ตัดไป นี่แถวแรกนี่แถว แถวแรกนี่ เนี่ย หกคักหกแน่พี่น้องแต่ว่า ร่องสวนนี่ก็ มีน้ำเต็มอยู่เด้ โอ้ยสะดุดสะดุดที่ล่ม อ่า บักพร้าวน้ำหอมปีนี้รู้สึกว่าสิบ่จับ จันแต่ละจันก็บ่ได้ค่อยออก มันสูงแล้วครับเศร้าปีแล้ว <laughs> เศร้ากว่าปี นี่ พาพี่น้องอย่างจักน้อย ขอบคุณทุกท่านที่กำลังชมมาเสียจักมีคนเมืองไห้บ่บ่ดอกว่า พยางเลาะไอ้เมือง เดี๋ยวเสเมืองบอกว่าท่านตัดพี่น้องเฮ้ย <laughs> นี่ เมืองเอาพี่น้องป้อยหญ้าค่า สารพัด นี่หกคักหกแน่ ฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนบางเดือนตกสิบห้ามื้อล้วน ตกทุกมื้อทุกมื้อ ก็เลยบ่กล้าตัดพี่น้องตัดตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้นนะ เห็นว่าช่วงนี้ เหมือนฝนที่ทิ้งช่วงก็เลย ให้ จ้างเพิ่นมาตัดให้นี่ทางที่เฮาย่างมาเมื่อกี้นี่ นี่ครับที่ที่ย่างไปเมืองเป็นโซนเป็นโซนเพิ่งตัดมื้อนี้มื้อแรกครับ มึงดูบักพร้าวแห้งทั้งหลาย ย่างไปแล้วบ่ระวังสะดุดล้มอีกโอ้ย นี่ นี่ยาง โอ้ยพี่น้องเลย หกคัก อันนี้ สะดุดโดดเอ้า เอ้ นี่ครับสะดุดจักหน่อยเมื่อกี้เอิ้นให้บอก หกคักบอครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวย่างกลับกันครับ พาเมืองพาเมืองสวนซื้อ หกได้หกดี อ๊บ ตัดวันแรก พาเดินพาเดินดู ชมสวน ที่รกมาก ตัวนี้ก็จะมี ร่องมะพร้าวมันก็สิมีน้ำอยู่ด้วยครับ นี่ สองฝั่งน้ำเต็มอยู่ โอ้ยเหลือเมืองต้นมะพร้าว สูงอันลาด หามะพร้าวก็แทบบ่มี เอา อย่างเลาะซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ เสียงเครื่องกำลังตัดหญ้าอยู่ครับ